เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ก็มีข่าวยืนยันการเปิดตัวสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ของทาง realme C สิบห้า ในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมก็คือเมื่อวานนี้นะครับ ซึ่งทางประเทศอินโดนีเซียนะครับ ได้เปิดรุ่นสมาร์ทโฟนแบตอึด หกพัน มิลลิแอมป์ล่าสุดก็ได้เปิดตัวเมื่อคืนนี้ที่ผ่านมาแล้วในราคาที่ สี่พัน กว่าบาทเท่านั้นเอง จุดเด่นของสมาร์ทโฟนตัวนี้นะครับ ในเรื่องของแบตก็คือแบตให้มาอึดหน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็น ไอ พี เอส เป็น แอล ซี ดี หกจุดห้า นิ้ว ความละเอียดเป็น หนึ่งพันหกร้อย คูณ เจ็ดพันสองร้อย พิกเซล เป็น เอช ดี Plus นะครับ ตัวชิป MediaTek Helio จี สามสิบห้า อย่างที่ผมบอกไปเป็นหัวใจหลักของการทำงาน มาพร้อมกับกราฟิกประมวลผลเป็น จี อี แปด สามสองศูนย์ นะครับ มาพร้อมกับ จี พี ยู ร่วมกับทำงานของ แรม สี่ จิก นะครับ ให้แรมมาสี่นะ แล้วก็ แอล พี ดี ดี อาร์ สี่ เอ็กซ์ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก ตัวนี้สามารถใส่ Memory Card เพิ่มเติมได้อีกนะครับ ที่สำคัญอย่างที่ผมบอกไปคือแบตอึด และตัวนี้ก็รองรับ Wi-Fi มีบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ มี สี่จี นะครับ มีช่องหูฟัง สามจุดห้า แถมมาให้ด้วย ยังไม่โดนตัดทิ้ง ส่วนทางด้านกล้องถ่ายรูปนะครับ ตัวนี้ให้มาทั้งหมด สี่ ตัวเลย มีเลนส์หลัก สิบสาม ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง และเลนส์ที่สองนะครับ เป็นเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสาม นะครับ และกล้องที่สามนะครับ เป็นกล้อง macro ถ่ายระยะใกล้ สอง ล้านพิกเซล มีค่า เอฟ สองจุดสี่ นะครับ และกล้องตัวสุดท้ายนะครับ เป็นกล้อง Retro ความละเอียดอยู่ที่ สอง ล้านพิกเซล ค่า f อยู่ที่ สองจุดสี่ นะครับ ส่วนกล้องหน้าตัวนี้ให้ความละเอียดมาที่ แปด ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดศูนย์ อย่างรูปแบบดีไซน์นะครับ เขาจะมีกล้องเป็นสี่เหลี่ยมเลยนะครับ มี สี่ กล้อง แล้วก็มีไฟแฟลชแถมมาให้สแกนนิ้วด้านหลังตัวเครื่องนะครับ ส่วนหน้าจอนะครับ กล้องหน้าจะเป็นทรงเหมือนคล้ายๆหยดน้ำอ่ะเดี๋ยวเรามาดูขนาดตัวเครื่องกันดีกว่า ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดห้า คูณ เจ็ดสิบห้าจุดเก้า คูณ เก้าจุดแปด มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยเก้ากรัม และตัวนี้ยังรองรับ สอง ซิมด้วยนะ เป็นพอร์ตเชื่อมต่อ Micro ยู เอส บี นะครับ ไม่ใช่ Type C นะ เป็นแบบเก่าอยู่ แต่ข้อดีของเขาคือเขายังรองรับชาร์จเร็วอยู่นะครับ อยู่ที่ สิบแปด วัตต์ด้วย เป็นระบบปฏิบัติการ Android สิบ นะครับ ครอบทับด้วย Realme ยู ไอ มีสีให้เลือกอยู่ สอง สีนะครับ มีสีเทากับสีน้ำเงิน ซึ่งราคาที่วางจำหน่ายนะครับ ในรุ่นแรมสามนะครับ รอมหกสิบสี่ ราคาจะอยู่ที่ สี่พันสามร้อย บาท ส่วนแรมสี่นะครับ รอมหกสิบสี่ จิก ตัวนี้จะอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย บาท และตัวสุดท้ายนะครับ ตัวแรมสี่ รอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปด ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับ ก็เก็บเงินรอได้เลย ยังไงก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ